ทคนิคการปราบมือที่3คนเวลาเขาเริ่มแชทคุยกับคนใหม่นะครับ1เริ่มคุยกับคนใหม่เนี่ยแสดงว่าอะไรครับเริ่มที่จะหมดรักครับ2ครับเริ่มไม่อินครับ3ครับท้ายที่สุดมันจบที่การเลิกราครับเพราะเนี่ยการที่วันนี้ครับคุณจะทำให้แฟนของคุณกลับมารักคุณมากขึ้น1ครับให้ทำเหมือนครับไม่รู้ครับอย่าอวดว่ารู้นะครับเพราะอะไรครับการที่คนคนหนึ่งยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่เป็นเพราะเขายังแคร์ความรู้สึกคุณเป็นเพราะเขายังอยากมีคุณเอาไว้ในชีวิตอะนะครับถ้ามันไม่อยากเอาคุณไว้ในชีวิตมันก็รายงานไปนานแล้วนะครับมันขอเลิกขอจบไปนานแล้วแต่นี่เป็นเพราะเขายังอยากเอาคุณไว้ในชีวิตครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณบอกเนี่ยจ้าเอฉันรู้แล้วเนี่ยคุณแอบไปตรงนั้นแอบไปตรงนี้นะครับเลือกมาเลยดีกว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่กับฉันเนี่ยคุณต้องไปเลิกกับมันฉันจะให้โอกาสคุณฉันจะนับ1ถึงแสนพอเขารู้ว่าอ้าวคุณรู้แล้วนี่มันจะไม่เกรงใจครับหลังจากนี้เขาจะเปิดตัวกันมากขึ้นครับถ้าคุณแอคว่าฉันรู้แล้วครับ2ครับให้โชว์ครับชีวิตรักแสนหวานครับกับแฟนลงในโซเชียลมีเดียเพราะอะไรครับเพราะคนเป็นคู่รักกันมันโพสต์ได้เป็นปกติ ถ่ายรูปคู่กันลงโซเชียลมีเดียนะครับมันจะว่าห้ามลงนะครับไม่ได้นะมันจะห้ามคุณไม่ได้ครับเพราะคนรักกันมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้ามันห้ามคุณนี่สิมันจะกลัวว่าคุณรู้ครับมันกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะมีพิรุธครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้แล้วคราวนี้เขาไม่ให้คุณโพสต์ครับเวลาคุณโพสต์ลงไปเนี่ยมือที่3ดิ้นพล่านครับคุณจำไว้นะเขาไม่กลัวว่าคุณจะโพสต์ประจานเขาไม่กลัวว่า คุณจะจับได้เขาไม่กลัวว่าคุณจะเป็นผีบ้าผีบอนะครับแต่เขากลัวว่าคุณจะรักกันมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่มือที่3กลัวที่สุด ข้อที่3ครับเมื่อคุณทำให้มือที่3เริ่มมีพฤติกรรมที่ดิ้นพล่านครับคุณต้องทำให้แฟนเนี่ยครับสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นครับเช่นคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยไปเดินห้างมาแล้วคุณรู้ไหมอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาถามฉันว่าเนี่ยฉันมีแฟนแล้วหรือยังบ้าจริงเชียวนะครับ มันถามมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วแฟนของคุณมันก็จะถามคุณว่าเอาแล้วคุณตอบว่าไงฉันก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรหรอกนี่ก็ เฉยๆยิ้มๆแล้วก็พยายามเดินหนี หรือครับนะมีเพื่อนที่ทำงานเนี่ยมาถามฉันว่าฉันมีแฟนแล้วหรือยังต่างๆพวกนี้หรือมีบางคนเนี่ยมาขอบัญชีโซเชียลมีเดียของฉันมาขอชื่อ บัญชีโซเชียลมีเดียคุณต้องพูดให้ตนเองดูมีค่าและมีผู้อื่นหมายปองครับแต่ไม่ใช่ในลักษณะของการบอกว่าเราจะมีคนอื่นเราเพียงบอกว่าคนอื่นเนี่ยพยายามมาติดพันเราแต่เราไม่ได้เล่นด้วยสิ่งนี้จะทำให้คือหนึ่งทำให้เขามีปัญหากันเองก่อนแล้วสองทำให้เขาสนใจในตัวของคุณแต่ถ้าคุณเป็น ทำตึงๆประจานนะครับจ้าเอ๋ฉันรู้แล้วเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ครับเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับวิธีการทำให้คนเสพติดคุณครับไม่มีคุณอยู่ไม่ได้ครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจครับให้ยิ่งรักครับมันจะมี10ข้อครับห้ามทำเมื่อแฟนมีมือที่3ครับคุณรู้ไหมครับมีบางเคสพลาดตรงนี้เวลารู้ว่าแฟนมีมือที่3เนี่ยครับเขาจะทำอะไรครับ วีนถ้าคุณทำกับฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอกถ้างั้นไปเลิกกันเลยไปหย่ากันคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันดิ่งลงเขาเริ่มไม่อินเขาเริ่มหมดรักเขาเริ่มเบื่อเขาเริ่มชินชาเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ทำให้เขาตื่นเต้นแล้วคุณท้าให้เขาหย่าเขาก็หย่าครับพอเขาหย่าเนี่ยไอ้ใจของเราเนี่ยครับไม่ได้อยากจะเลิกจริงๆแต่ที่ขอหย่าเนี่ยเพียงเพราะอยากเอาชนะครับ กลายเป็นว่าพอแฟนหย่าแล้วคุณอยากได้คืนพอคราวนี้เวลาคุณอยากได้คืนแล้วคุณไปขอคืนดีเสียหมาทันทีครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ครับมันจะมี10ข้อห้ามทำเมื่อรู้ว่าแฟนมีมือที่3ครับให้พิมพ์รหัสครับเหนือกว่าครับ แล้วคุณจะได้10วิธีในการชนะมือที่3ได้เร็วกว่า มันจะมี10ข้อห้ามทำอีกครับถ้าอยากให้แฟนเลิกกับมือที่3เร็วๆครับห้ามทำ10ข้อนี้แล้วเขาจะเลิกกันเร็วมากขึ้นครับให้พิมพ์รหัสคำว่าไม่แพ้ครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง10เทคนิคนี้ไปให้คุณครับโดยทั้งหมด20เทคนิคด้วยกันที่คุณจะได้รับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ